สวัสดีครับทุกคน มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เรียนจีนพื้นฐานกับครูหยางนะครับ สั้นๆ นะฮะ ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีในการจำภาษาจีนนะครับ คนไหนที่มาใหม่ฟังแล้วถูกใจนะ ชอบการสอนของครู สามารถกดติดตามและแชร์ให้ครูด้วยนะครับ ดูนะครับ คนไหนพี่น้องคนไหนอ่านบ่เป็นเด้ เบิ่งภาษาคาราโอเกะโลด ถามว่าอ่านชัดไหม ไม่ชัดครับ แต่ว่าคนจีนฟังรู้เรื่อง เขาจะบอกเราพูดไม่ชัด accent ไม่ถูก แต่ว่าฟังรู้เรื่องแน่นอนนะครับ ค่อยๆ ไปนะครับ ดูนะครับ คุณต้องการซื้ออะไร ภาษาจีนเรียกว่า 您想买 อยากซื้อ 想买 อยากซื้ออะไร ภาษาจีนเรียกว่า 什么 อะไร 什么 什么 คุณต้องการซื้ออะไร 您想买什么 อีกรอบหนึ่งนะครับ 您想买什么 ทีนี้ครูหยางมาแปลให้ฟังทีละตัวนะ 您 ครูคะ ทำไมไม่ใช้คำว่า你คะ หอนออีหนี ไม่อีหนีตัวนั้นนะคะ 你 ฟังดีๆ นะครับ 你 ถ้าเป็นครูหยางจะแปลว่าเธอ 您 แปลว่าคุณ หรือแปลว่าท่านนะครับ เป็นการให้เกียรติคู่สนทนาเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุยกับลูกค้า ไม่ควรเรียกลูกค้าว่าเธอ เธอต้องการซื้ออะไรหรือ เขาก็ตบหน้าให้นะสิฮะ นะ เราต้องเรียกว่า 您 คุณ คุณต้องการซื้ออะไรเหรอคะ คงไม่มีใครไปคุยกับลูกค้านะ เธอต้องการซื้ออะไรเหรอคะ บ่มีแม่นบ่ นะฮะ ดังนั้นต้องใช้คำว่า 您 แต่คำว่า你 ใช้คุยกับคนที่เราสนิท หรือเป็นภาษาที่ไม่ทางการนะ คนที่เราเป็นเพื่อนกัน หรือคนที่อายุน้อยกว่าเราใช้คำว่า你ได้ แต่ถ้าคนที่เราไม่รู้จักไม่สนิท ควรใช้คำว่า您นะครับ คุณ想买นะ แปลว่าอยากซื้อ 想 ตัวนี้แปลได้หลายความหมาย แปลว่าคิด คิดถึง อยากก็ได้นะครับ ทีนี้ในกรณีนี้บอกว่าต้องการ 您想买 คุณอยากซื้อ 买 แปลว่าซื้อ 卖 แปลว่าขาย ครูหยางจะบอกกับพวกเราตลอดว่าให้ท่องไว้นะ เอาลองท่องตามครู 买 แปลว่าซื้อ 卖 แปลว่าขาย 买 ซื้อ 卖 ขาย จำดีๆ นะครับ 买 ซื้อ 卖 ขายนะครับ กรณีนี้เขาถามว่า 卖 หรือว่า买 เอา 买 นะครับ 您想买 คุณอยากซื้อ 什么 อะไร 什么 อะไร ดังนั้นนะฮะ คนไหนที่อ่านไม่เป็น และไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ให้สังเกตดูที่สีนะครับ อะไร 什么 แปลว่าอะไร 买 แปลว่าซื้อ 买 แปลว่าซื้อ 您想买 คุณอยากซื้อ 什么 อะไร ไม่ใช่อ่านว่าเสมอเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเสมอ อ่านว่า什么 ถ้าใกล้เคียง 什么 什么อีกรอบหนึ่งดังๆ ครับ 您想买什么 ครูหยางคะ ครูหยางอยากซื้ออะไร 杨老师，您想买什么 ครูหยางคะ คุณซื้ออะไร 您买什么 คุณซื้ออะไรคะ 您买什么 เป็นต้นนะครับ ดังนั้นฝากทุกๆ คนนะครับ คนไหนที่ชอบเรียนกับครูนะครับ สามารถกดติดตามนะครับ มาเรียนกับครูได้ทุกๆ วันนะครับ รอบ 10 โมงเช้า บ่าย 2 และ 2 ทุ่มนะครับ ถ้าชอบให้กดติดตาม ไม่ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ จำไว้นะครับ ความจำไม่ดีต้องอาศัยความเคยชินนะครับ มาฟังบ่อยๆ พูดบ่อยๆ จนทำให้เกิดความเคยชินให้ได้ แล้วเราจะค่อยๆ จำได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ 再见。